จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เจิญจวนคนไทยนะครับน้องทิพย์โดยแม่หญิงไทยอายุตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับ หรือว่า
เจ้า
สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปีที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสามารถจะกวดคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธีของ
อืม
เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test นะครับ เป็นการค้นหาความเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกในระดับพันธุกรรมเนาะก็คือหลายคนที่ครอบครัวญาติพี่น้อง
อืม เจ้า
แม่ยายเคยเป็นมะเร็ง
อันนี้เสี่ยงหมดเลย
ถือว่าอาจจะเป็นพันธุกรรม
เนาะ แม่นเจ้า
นะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนไปกวดครับ วิธีการใช้บริการคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้หน่วยบริการสถานพยาบาลในหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลย สามสิบ บาทนั่นนะ
อืมสิทธิ์บัตรทองเนาะ
นะครับ ก็ไปกวดสอบกันได้เนาะหรือว่าจะจองคิวผ่านทางแอปพลิเคชันกระเป๋าสุขภาพก็ได้นะครับ หรือจะขอฮับชุดกวดคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บสิ่งกวดด้วยตัวเก่า สามารถจะไปที่ร้านขายยา หรือคลินิกการพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ
แม่นเจ้า
สามารถสอบถามสายด่วนได้นะครับ หนึ่งสามสามศูนย์ ก็เชิญชวนนะครับแม่หญิงไทยกวดคัดกรองมะเร็งปากมดลูกครับ
ตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตัวบางทีเนี่ยเขาอาจจะหลงลืมไปอาจจะไม่ได้นึกถึงความสำคัญ แต่ว่าไผตีอยู่ในกลุ่มอายุนี่ สามสิบถึงห้าสิบเก้า ปีเนี่ยไปตรวจสักหน่อยก็ดีนะเจ้า